สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตัวตัว Altcoin กันหน่อยนะครับว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้ทั้ง Bitcoin นะและ Altcoin พุ่งขึ้นไปนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ เอ่อตอนนี้เองนั้นเนี่ยราคานะของตัว Bitcoin ก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่งทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ในช่วง หนึ่ง วันที่ผ่านมานะครับส่วนใหญ่นะก็เป็นสีเขียวนะพุ่งขึ้นไปนะ Bitcoin พุ่งขึ้นมาในรอบ หนึ่ง วันที่ผ่านมาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum เอ่อบวกมาประมาณสักไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ bnb ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Solana ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Dogecoin ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Toncoin สองเปอร์เซ็นต์ นะ เอด้าประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูในรอบ เจ็ด วันนะที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็จะเขียวเกือบจะทั้งหมดเลยนะในตัวคริปโตเคอเรนซีที่มี Market Cap ใน ห้าสิบ อันดับแรกนะ Bitcoin พุ่งขึ้นมา หนึ่งจุดสามแปด เอ่อ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum ขึ้นมาเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ bnb อย่างที่พูดไปนะ ซี ซี นะครับผู้ก่อตั้งนะ Binance จะออกจากคุกนะครับประมาณอีกไม่ถึง สี่ วันนะก็ตอนนี้พุ่งขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ Solana เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Dogecoin ขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในรอบ เจ็ด วัน Toncoin ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอด้า ขึ้นมาประมาณสักเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน เอ แวค ขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายๆตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่นะครับขึ้นขึ้นมาโดยทั้งหมดนะ Near Protocol ขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว ที เอ โอ นะขึ้นมา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับนั่นก็เป็นภาพรวมนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดู อันนี้เราดูเทียบในมูลค่าของดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเกิดเราดูเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin ในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมา เหรียญที่ทำผลงานได้ดีนะครับกว่าตัว Bitcoin ก็จะเป็นตัวที่เป็นสีเขียวนะครับ Ethereum ขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในมูลค่าของตัว Bitcoin bnb สองเปอร์เซ็นต์ Solana ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dogecoin ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Toncoin ติดลบ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะ เอด้า พุ่งขึ้นมา สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ตัว ที เอ โอ เนี่ยนะก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในมูลค่าของตัว Bitcoin นะนั่นก็คือภาพรวมนะที่เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับส่วน Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่ง ก็สามารถที่จะทะลุนะครับที่แนวต้านที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปได้แล้วนะแล้วก็สามารถที่ทะลุแนวต้านประมาณ หกหมื่นสี่พัน ขึ้นไปได้แล้วเหมือนกันนะครับ แนวต้านถัดไปนั้นเนี่ยคงต้องดูกันที่ระดับประมาณสัก หกหมื่น หกหมื่นหกพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะ และก็ถัดไปอีกนั่นเนี่ยก็คือจะเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่ประมาณสัก หกหมื่นแปดพัน นะว่าจะทะลุสองด่านนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับซึ่ง Bitcoin นั้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราเห็นว่าทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับทำ high low นะตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ เอ่อช่วงนี้นะแล้วก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้เองก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมาติดที่ตรงนี้หรือเปล่านะซึ่ง ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดผมจะขีดเส้น trend line จากจุดต่ำสุดนะไปจนถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะตามเส้นราคาที่ Bitcoin พุ่งขึ้นไปเนี่ย ก็จะไปตกอยู่ประมาณสักช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับถ้าขึ้นไปช่วงนี้นะซึ่งสถิติในเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนที่ Bitcoin ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเช่นในปีสองพันในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในเดือนตุลาคม Bitcoin พุ่งขึ้นไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ก็ต้องรู้เลยนะเพราะปีนี้เป็นทั้งปีที่เฟดเริ่มจะมีการลดดอกเบี้ยเหมือนกับในช่วงปี สิบเก้า นะปี สองพันสิบเก้า นะครับ และก็เป็นปีที่มีการเลือกตั้งนะเหมือนกันในปี สองพันยี่สิบ นะในปี สองพันยี่สิบ นั้นเนี่ย บิตคอยน์นะพุ่งขึ้นไปในช่วงเดือนตุลาคมประมาณ ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ และก็ในปีเลือกตั้งอีกปีหนึ่งคือปี สองพันสิบหก นะบิตคอยน์พุ่งขึ้นไปเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะปีนั้นบิตคอยน์ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมนะแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในเดือนตุลาคมบิตคอยน์ก็จะเป็นบวกนะครับ ในช่วง ล่าสุดนะที่ Bitcoin สามารถที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ week weekly moving average ขึ้นไปได้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปีนี้นะก็พุ่งขึ้นไปตรงนี้นะพุ่งขึ้นไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average เนี่ยประมาณสัก เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนั้นแล้วก็ย่อตัวกลับลงมา test กลับขึ้นไป test ที่เส้น trend line ข้างบนตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะครั้งนี้ตอนนี้พุ่งขึ้นไปอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average แล้วนั้นเนี่ย ประมาณสักเกือบจะ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันนะต้องมาลุ้นกันว่าจะกลับลงมา test ที่เส้นเส้น ยี่สิบ weekly moving average ด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าในช่วงที่เฟดมีการ ประชุมใน เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็น Bitcoin นะอย่างเช่นสองครั้งล่าสุด Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมา test นะที่เส้น trend line ข้างล่างนะ ครั้งนี้แล้วก็ครั้งนี้นะแต่ครั้งนี้เองนั้นเนี่ย เฟดนะมีการประชุมนะ Bitcoin นั้นเนี่ย ยังสามารถที่จะพุ่งขึ้นไปได้อยู่นะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับในช่วงสองครั้งที่ผ่านมาอยู่นะครับแล้วก็ เฟดก็จะมีการประชุมนะครั้งต่อไปนั้นเนี่ยก็คือในช่วงวันที่เจ็ดเดือน พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ ใช่ไหมวันที่วันที่เจ็ดเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็วันที่สิบแปดเดือน ธันวาคมด้วยนะซึ่งก็เป็นอีเวนต์ทางด้าน Macroeconomic ที่สำคัญอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับที่จะมีผลกระทบในกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมด้วยนะส่วนตัว Altcoin เองนะถ้าเกิดเราจะดูมูลค่าทางตลาดนะครับอย่างตัว Total Tree นะก็คือมูลค่าตลาดของตัว Altcoin ทั้งหมดนะครับที่ไม่รวมมูลค่าตลาดของตัว Ethereum นะครับ จะสังเกตเห็นนะว่า ในอดีตที่ผ่านมาถ้าจะลองเทียบเส้นสีเหลืองก็คือเส้นสภาพคล่องนะหรือว่าสินทรัพย์ของธนาคารกลางใหญ่ๆนะครับในเส้นสีเหลืองตรงนี้นั่นเนี่ยก็แทนแทนที่มูลค่าที่ มูลค่าสินทรัพย์ที่ธนาคารกลางเช่นธนาคารสหรัฐอเมริกาจีนนะครับ ยุโรปอังกฤษแล้วก็ ออสเตรเลียนะครับถืออยู่นะจะสังเกตเห็นนะว่า ตัวบิตมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นนะครับตามเส้น trend line นะไปในทิศทางเดียวกับสภาพคล่องนะดังนั้นถ้าสภาพคล่องเข้ามานั้นเนี่ยเราจะเห็นนะว่าเอาคอยนะก็จะพุ่งขึ้นไปเหมือนกันนะตอนนี้ถ้าเกิดเราจะดูเส้นสีเหลืองตรงนี้เนี่ยยังหัวยังไม่ชันขึ้นนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นะในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยเหมือนกันนั้นเนี่ยเราเห็นว่าตัวเอาคอยเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก็คือช่วงนี้นะถ้าไม่นับช่วงโควิดนะก็คือ ในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยก็คืออยู่ในประมาณช่วง ประมาณช่วงนี้นะ ตรงนี้นะที่ที่กลับลงมา test ในจุดที่ต่ำที่สุดนะซึ่งก็คือจะเป็นการเกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งที่สามนะครับแล้วก็ มีการเราจะเห็นว่าสภาพคล่องนั้นเนี่ย จากที่เคยลดสภาพคล่องนะครับ ก็เริ่มนะที่จะ มีการที่จะเพิ่มสภาพคล่อง ขึ้นไปนะตรงนี้ แล้วเราก็จะเห็นนะว่าตัว เอาคอยมูลค่าตลาดตัวเอาคอยนั้นเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับในช่วงที่สภาพคล่อง วิ่งขึ้นไปด้วยนะตอนนี้เรายังไม่เห็นนะครับแล้วก็เฟดเองก็เพิ่งจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเองนะแต่ก็มีข่าวที่ผมพูดไปในคลิป เมื่อวานเหมือนกันนะว่าจีนเองเริ่มจะมีการ ลดนะครับให้ธนาคาร พาณิชย์เขาเนี่ยลด ทุนสำรองที่ถือนะเพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า ธนาคารกลางอื่นโดยเฉพาะเฟดนะครับ จะเริ่มนโยบาย คิว อี ตอนไหนนะเพื่อที่จะเติมสภาพคล่องเข้ามานะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูทีละเหรียญกันบ้างนะตัว Ethereum เองนะครับ Ethereum เองตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสัก สองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ อี ที เอช นะครับราคานั้นเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ย Ethereum เริ่มที่จะวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นนะครับในช่วง ที่เฟดนะมีการลดดอกเบี้ยครั้งที่สามนะก็คือจุดต่ำสุดเกิดขึ้นนะช่วงนี้นะครับ ซึ่งก็คือช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ย ครั้งที่สามนะครับก็คือประมาณช่วงนี้นะ ถ้าเกิดจะดูก็คืออยู่ช่วงนี้นะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดถ้าไม่นับช่วงโควิดตรงนี้นะซึ่งก็คือช่วงที่เฟดเริ่มจะมีการธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มจะมีการเปลี่ยนนโยบายนะครับที่จะปั๊มเงินเข้ามาในระบบนะ เส้นสีเหลืองตรงนี้ปั๊มเงินเข้ามาในระบบนะเราเห็นนะว่า Ethereum ก็พุ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกเรายังไม่เห็น การ ชันหัวขึ้นนะของเส้นสีเหลืองหรือว่าเส้นสภาพคล่องตรงนี้อยู่นะครับหรือแม้แต่เอาคอตัวอื่นนะครับ เอ ดา เองนะก็ทำ pattern คล้ายๆกันนะก็คือ ราคา เอ ดา ตอนนี้นะเนี่ยดูเหมือนจะพยายามนะที่จะทะลุเส้น ยี่สิบ weekly moving average ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ราคาที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่สิบ เซนนะนะ ซึ่งจริงๆก็พุ่งขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับในช่วง <coughs> สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว เอ ดา ก็ พุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไปในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาติดต่อกันประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว เอ ดา เองก็ อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั่นเนี่ยเหมือนกับ ตัว Ethereum เหมือนกันนะก็คือทำจุดที่ต่ำที่สุดเกิดขึ้นในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยครั้งที่ ครั้งที่สามนะครับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะแล้วก็เริ่มที่จะวิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงที่สภาพคล่องเริ่มที่จะถูกเติมเข้ามานะครับเราเห็นว่า เอ ดา พุ่งขึ้นไปนะดังนั้น เอาคอยหลายตัวก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ โซน่าเองเนี่ยก็เหมือนกันนะโซน่าเองตอนนี้ราคานะหัวนั้นเนี่ยชนอยู่ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองเหรียญดอลลาร์ต่อโซนะครับ ทรงก็คล้ายกันนะวิ่งขึ้นลงนะตามสภาพคล่องนะดังนั้นสภาพคล่องเข้ามาแล้วเนี่ย แน่นอนนั่นก็คือจะเป็น altcoin season อย่างแท้จริงนะครับ BNB นะ BNB เอง เข้าใจว่าราคายังอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะเป็นหนึ่งไม่กี่ในไม่กี่ altcoin นะที่ราคาอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับ ซึ่งราคาของตัว BNB ก็วิ่งขึ้นลงนะตามสภาพคล่องเหมือนกันนะครับ Polkadot เองนะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อดอทนะครับอยู่อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะที่เส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ เนี่ย ราคาที่ประมาณ ห้าจุดห้า เหรียญนะต้องพุ่งขึ้นไปอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะไปแตะตรงนั้นได้นะครับ Avalanche นะราคายังอยู่ เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving moving average นะครับอยู่ ได้อยู่นะครับ Chainlink นะ Chainlink อยู่ต่ำกว่าเส้น ยี่สิบ week เอส เอ็ม เอ นะอยู่ที่ สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อ Link นะ VeChain นะ VeChain เอ่อราคาตอนนี้ อยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average อยู่นะครับ <coughs> ก็วิ่งขึ้นลงตามสภาพคล่องเหมือนกันนะและเอาคอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ Kadena นะ Kadena ดูเหมือนจะอยู่เหนือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับสามารถที่จะทะลุขึ้นไปตรงนี้ได้นะในช่วง สามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พุ่งขึ้นมาประมาณสักเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว เค ดี เอ นะครับ เอ่อส่วน ตัว chain อื่นๆนะ total value lock นะบน chain ต่างๆนั้นเนี่ยในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาได้หลาย chain นะครับก็ พุ่งขึ้นไปใน Ethereum นะมี total value lock เพิ่มขึ้นในรอบ เจ็ด วันที่ผ่านมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Solana เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ bnb เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Base สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี total value lock ที่เพิ่มเข้ามาอยู่นะ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ค่า ห้าสิบนะอยู่ที่ neutral นะ ก็เพิ่มขึ้นมาจากสัปดาห์ที่แล้วนิดหน่อยนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆฟัง วันนี้ครับสำหรับทิศทางนะของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin นะครับที่ ตอนนี้นะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ cycle เราอยู่ที่ช่วงไหนนะของ cycle นะครับ Altcoin Season นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงก็คือมีสภาพคล่องเข้ามานะโดยเฉพาะในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยแล้วก็เปลี่ยนนโยบายจาก คิว ที เป็น คิว อี นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ